รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดลพบุรี ชาวบ้านงิ้วรายร้องทุกข์เผากองขยะสุมPM 2.5 ชาวบ้านตำบลงิ้วรายอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีตะลึง พบเจอกองขยะขนาดมหึมาถูกนำมาทิ้งไว้บริเวณคันคลอง ในเขตคลองชลประทานตำบลงิ้วรายอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ซึ่งถือเป็นพื้นที่สาธารณะหนำซ้ำยังมีการจุดไฟเผาเพื่อกำจัดขยะด้วยวิธีการไม่ถูกต้อง จนส่งผลกระทบต่อสุขภาพของชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง และยังสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเพลิงไหม้ลุกลามขยายวงกว้างออกไปด้วย จากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่าถุงดำจำนวนมาก จากกองขยะขนาดมหึมานี้ส่วนใหญ่เป็นเศษอาหาร เศษไข่ โฟม กล่องเหล้า และเศษพลาสติกจำนวนมาก ล่าสุดชาวบ้านในพื้นที่ได้ไปร้องเรียนกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลงิ้วรายเพื่อให้ลงมาทำการกำจัดกองขยะเหล่านี้ รวมถึงตรวจสอบหาคนที่นำกองขยะเหล่านี้มาทิ้งทั้งๆที่ในเวลานี้หลายพื้นที่กำลังประสบปัญหาค่า PM 2.5 ที่เกินมาตรฐานในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาทางองค์การบริหารส่วนตำบลงิ้วราย เพิ่งมีการจัดโครงการกำจัดขยะแบบบูรณาการ โดยให้ชาวบ้านชำระค่าบริการเก็บขยะ เพียงครัวเรือนละ 40 บาท ต่อเดือนเท่านั้นจึงทำให้ไม่เคยเกิดปัญหาในลักษณะดังกล่าว ซึ่งขอร้องเรียนว่าให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ หรือส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดลพบุรีลงมาตรวจสอบ เนื่องจากในขณะนี้จังหวัดลพบุรีอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของค่า PM 2.5